ถ้านี่ไม่ใช่น้ำหอมที่น่ารักที่สุดในโลก นี่เลยเป็นน้ำหอมของ Eau de Parfum packaging คือน่ารักเต็ม10ไม่หักน่ารักตั้งแต่กล่องเลย เปิดออกมายิ่งน่ารักทุกคน เรากดมาเป็น box set แบบนี้เลยค่ะ เขามีทั้งหมด 3 กลิ่นนะคะ แต่ละกลิ่นก็คือให้ความรู้สึกต่างกัน แต่ confirm ว่าหอมทุกกลิ่นไม่เกินจริงค่ะ มาดูความน่ารักของ box set กัน น้องเป็นน้ำหอมที่ฉีดได้มากกว่า 150 ครั้ง ติดทนทาน 6-8 ชั่วโมงเลย และขนาดเขานะคะ 10 ml พกพาสะดวกแถมมีถุงผ้าน่ารักน่ารักแบบนี้ให้ใส่ด้วย กลิ่นแรกนะคะ เป็นกลิ่นลูกเบอร์รี่สีแดงสดฉ่ำหวาน น่ารักแต่ไม่เลี่ยนเลย เป็นกลิ่นที่ชัดมีความ unique ค่ะ กลิ่นมีความหวานอบอุ่น น่ารักน่ารักเชียร์กลิ่นนี้เลยเพราะกลิ่นน่ารักมาก กลิ่นที่ 2 กลิ่น peony เสมือนจริง มาทั้งกิ่งก้านใบ เพิ่มความขี้เล่นด้วยกลิ่นหอมของแอปเปิลสีแดงและกุหลาบสีชมพู เป็นกลิ่นผิวหอมๆบอบบางน่ารักน่าทะนุถนอมสำหรับใครที่ชอบกลิ่นดอกไม้นะคะ หอมอ่อนๆ นุ่มละมุนแนวลูกคุณหนู แนะนำกลิ่นนี้เลย กลิ่นสุดท้ายเป็นกลิ่น unique สดชื่นของเกรปฟรุตและลูกควินกลิ่นมีความหวานนะคะ ฉีดแล้วมีความสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละ 8 รอบกลิ่นมีความเย็นสดชื่นเหมือนอยู่ในสวนดอกไม้หลังฝนตกเลย ใครที่ชอบกลิ่นหอมสะอาดๆต้องกลิ่นนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าหอมน่ารักทุกกลิ่นจริง อยากให้ทุกคนไปลองกัน